สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนะครับ ผมพาทุกคนนะครับ มาเล่นที่น้ำตก อยู่ใกล้ๆบ้านครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ <laughs> น้องๆเปิดเพลงเสียงดังมากครับผม ไม่สามารถที่จะขึ้นเวทีได้ ครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ก็เลยมา ครับ ออกจากบ้านมา 3 กิโลครับ มาเล่นที่น้ำตกนะครับผม มันจะมีคลองไหลผ่านลง เขื่อนป่าสักนะครับผม เป็นคลองเล็กๆนะครับ มาจากภูเขาทางด้านบนนะครับผม นี่ก็จะเป็นน้ำตกครับผม เวลาร้อนๆนะครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา 3 กิโลมาเล่นน้ำกันตรงนี้ครับเพื่อนๆ ครับจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าเป็นยังไงโหยุงเยอะมากเลยเพื่อนๆ น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ เพราะว่า ยุงเยอะมากเลยนะฮะ ยุงเยอะมากๆ ครับผมสนใจลงไปเล่นน้ำกันไหมฮะน้ำใสนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะมีฝนตกนะครับผมน้ำก็จะขุ่นหน่อยๆ เพราะว่า น้ำมาจากทางเหนือนะ น้ำมันก็จะไหล ครับผม ไหลเอาขี้ดินขี้โคลนมาด้วยเนาะมันก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ครับ เดินไปตรงนู้นกันนะครับผม ครับ ร้อนๆนะครับ ผมก็จะชอบมานอนแช่อยู่ตรงนี้นะฮะ นอนเอาหัว ครับพาด แล้วก็ เอาเท้านะครับ ไหลไปตามน้ำนะฮะ ให้น้ำมันไหลผ่านเย็นๆนะครับช่วงร้อนๆหน้าร้อนนะครับผม บรรยากาศดีครับเพื่อนๆ ลื่น ถ้าตกตอนนี้ก็คือเปียกทั้งคนเปียกทั้งโทรศัพท์แล้วครับ <laughs> เปียกทั้งคนเปียกทั้งโทรศัพท์นะครับถ้าตกไปตอนนี้นะครับผมนั่นไปด้านบนครับผม ด้านบน น้ำก็จะ ไม่เชิงกับใสก็ไม่เชิงกับขุ่นนะเพื่อนๆนะฮะ ไม่เชิงกับใสไม่เชิงกับขุ่นนะฮะ ก็กำลังนอนเล่นได้ฮะ <laughs> นอนเล่นนะเย็นๆ แหมเป็นที่ประจำผมเลยตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะนอนแค่สบายใจ นี่ครับมาดูเพื่อน ครับ จะนอนอยู่ตรงนี้ฮะ มาดูอีกมุมหนึ่งนะเพื่อนๆ มุมนี้ก็จะสวยอีกนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ตรงนู้นนะครับเป็นจุดที่กระโดดตีลังกา ยืนอยู่มุมนู้นครับผมโดดตีลังกาม้วนลงมาฮะ น้ำตรงนี้ก็จะลึกประมาณท่วมหัวผมครับผม น่าเล่นครับผม บางทีก็เอาห่วงยางมาเล่นกับ น้องๆหลานๆครับผม มีเพื่อนๆนะครับ มาจากกรุงเทพมาจากต่างจังหวัดนะครับ จ๊ะเอ๋ก็พามาเล่นอย่างเงี้ยครับผม ฟินนะครับปูเสื่ออยู่ด้านบนนู้นครับผม เอาอาหารมานั่งปาร์ตี้กันครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมครับผมเป็นเพื่อนจ๊ะเอ๋ ครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำการไลฟ์สด วันนี้จะมาบันทึกภาพนะครับผมเป็นน้ำตกใกล้บ้านนะครับผมน้ำตกใกล้บ้าน ครับผมประมาณ3 กิโลครับขี่มอเตอร์ไซค์มา ครับว่างๆมาเที่ยวนะครับ มาเล่นน้ำตกครับ เย็นกายเย็นใจครับเพื่อนๆ ครับสนใจมาเล่นนะครับผม เป็นน้ำตก ธรรมชาติ ไม่มีใครมาเที่ยวครับ นอกจากคนแถวบ้านนะครับ มาเล่นกันเอง ครับ <laughs> ครับผม ธรรมชาติมากๆครับผม ดูดิฮะ ด้านบนนั่งเล่นได้เยอะเลยฮะ ปูเสื่อ เอาส้มตำมาตำนะฮะ ย่างหมูทำน้ำตกกินนะฮะ ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนที่เข้ามาชมนะครับผม ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เอ๋นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะครับให้เจ๊เอ๋ด้วยนะครับผมคิดถึงทุกคนนะครับผมขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ ครับผม